ฮะ ที่นี่มัน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ท่านกำลังรับชมรายการ Caster Slayer นะครับ วันนี้อยู่กับผมนายนัตโต โอ เอ็ม จี นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ เอ่อ Minecraft กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ผสมกันเลยนะครับ ก็คือ ทั้ง mod ทั้ง map เลย ก็วันนี้อยู่กับผมนายคิริโตะนะครับจากที่ไหน อือหือ ก็ อืม นั่นแหละนะ <laughs> โอ้ย แป๊บนึงครับ ตั้งอะไรเยอะแยะมากมายครับโหเพราะผมไปเปิดเล่นไว้ ไปทำให้มันกระตุก อืม โอเค ก็ ขออธิบายกันนะครับ ขอรีวิว map ก่อนละกัน นี่คือ map โอ้ยมองไม่เห็น มองไม่เห็น map แป๊บนึงนะครับ ผมจะทำให้เห็นละกัน อันนี้เราจะเห็นแล้วนะ รอสักครู่นะครับ นี่ก็คือเมืองลอยฟ้าอินอินกอดอินคอร์ดนะครับ ช่างมันเถอะ ก็เหมือนในการ์ตูนเลย แต่ว่าไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ ที่จริงต้องใหญ่กว่านั้นนะครับ โอ้โห โคตรมหาใหญ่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 เลย ก็ เป็น map ที่ว่า เอส เอ โอ in Card นะครับ ก็ไปหาโหลดกันได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับ ต่อไป เดี๋ยวจะพาไปชม in Card ก่อนนะครับ ด้วยชนะด้วยการที่ผมเป็นกลุ่มพิชิตเกมนะครับ อือหือ ก็เวลาขึ้นมาครับ ก็ให้ระวังตรงนี้กันหน่อยละกัน โอเคไป ก็ในระหว่างที่เราเดินทางขึ้นไปถึงชั้นบนสุด เราก็จะรีวิวของมาก่อนนะครับ ก็อันนี้คือ วันนี้ผมจะมารีวิว mod ที่ชื่อว่า เอส เอ โอ mod นะครับ หรือว่า mod Sword Art Online อันนี้เป็น mod ที่แบบเวอร์ชันของ หนึ่งจุดห้าจุดสอง ครับ ตามที่น้องเขาขอให้มารีวิวนะครับ ก็ ผมหาได้แค่นี้ก็ ดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพอผมพัฒนาเวอร์ชันก็ เดี๋ยวก็จะได้ดูแบบของเต็มยศนะครับ โอเค ก็สิ่งที่เพิ่มมาก็มี The Illu หาว่าอะไรวะ The Elucidator Elucidator ก็เป็นดาบดาวของคิริโตะนะครับ ส่วนต่อไปเป็น The Dark Refuser คือดาบที่เป็นเพชรของคิริโตะกันนะครับ โอเค ก็มีของคิริโตะบ้างสองอัน ต่อไปก็มีอะไรเนี่ย Crystalline Ingot ที่คิริโตะไปเอามาจากมังกรคริสตัลมั้งนะครับ ต่อไปก็มี Crystalline อ๋อ ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ อ๋อ เรามาลอง game mode ดึงกันดู ลองที่ pickaxe ทุกระดับเลย เริ่มจากไม้ เริ่มจาก stone เริ่มแล้วก็ไปเพชร แล้วก็ไปทอง ต่อไปก็ copy block มานะครับ โอเค ต่อไปก็ game mode ศูนย์เฮ้ย โอเคครับ game mode ศูนย์แล้วมาลองใช้ ใช้ที่ขุดไม้ไม่ได้ผลนะครับ ที่ขุดหินไม่ได้ผลนะครับ ที่ขุดทองไม่ได้นะครับ ต้องสงสัยว่าต้องใช้ที่ขุดเพชรแล้วมั้ง เฮ้ยที่ขุดเพชรจะได้ปะวะ เออมีเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับ โอ้ที่ขุดเพชรใช้ได้นะครับ ยอด อืม กินขาดจริงถ้าที่ขุดเพชรขุดไม่ได้ก็บรรลัยนะครับ ก็ อืมสักครู่นะครับ มีคนทักมา โอเคครับ แล้วกลับมากันต่อแล้ว เมื่อกี้ มีคนทักมาครับ ก็เราจะมาลองที่ความแรงของดาบสองตัวนี้กันเลยแล้วกัน เราจะเสก monster ที่แบบว่า โหดหน่อยแล้วกัน อย่างเช่นอะไรดี อืม monster โหดๆเหรอ ก็ต้องเป็น Zombie Pigman ดีไหม หรือว่าจะเอาเป็น skeleton นี่ เอา skele แล้วกัน โอเคเราจะเสก skele มาทั้งหมดห้าตัว โอเคครับเรามี skele ทั้งหมดห้าตัว เดี๋ยวเราจะมาลองดูความแรงของดาบนี้กันนะครับ โอเคคลิป ความแรงอยู่ที่เท่าไหร่กัน มาดูกัน อุ้ยอือหืออือหือมานี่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 โอเคครับตายแล้ว เอ้ยเอ้ยมานี่โอเค ปุ๊บอือหืออือหือ อือหือ อือหือ อันนี้ น่าจะตีสองครั้งตายนะครับ ถือว่าแรงพอสมควร damage น่าจะอยู่ประมาณที่สัก สิบได้มั้งเพราะ skeleton เลือดน่าจะยี่สิบมั้งครับ ต่อไปเรามาลองกันที่ skeleton ธรรมดาตัวหนึ่ง โดยใช้ดาบ Educator สองที่เหมือนกันครับ แรงพอสมควร ต่อไปครับ ก็นี่ครับนี่ผมก็ขออภัยนะครับ พอดีว่ามันไม่มีบอกในเว็บนะครับ ก็ เอ่อส่วนไอคิตตันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ น่าจะเอาไปทำดาบนี่แหละครับ ก็ ขออภัยด้วยการที่ไม่รู้ครับ ต่อไปก็เราจะมาขึ้นไปที่ชั้นต่อไปกันนะครับ อันนี้เราอยู่ในอินอินการ์ดนะครับ ถ้ามันเป็นท้องฟ้า โอ้สวยงามจริง โอเคครับ เฮ้ย ข้างบนมีเสียงแมงมุม ถือดาบรอเลยครับ ต่ออันนี้คือชั้นที่สี่สิบนะครับ เป็นชั้นทะเลทราย ตรงกลางก็ไม่มีอะไรปกติครับ เหมือนเดิม ต่อไป เอ้ย ต่อไปครับ คือชั้นที่ เป็นป่านะครับ ชั้นที่หกสิบ เอาวะเสียแมงมุม โอเค ชั้นที่หกสิบเป็นป่านะครับ ขึ้นเร็วมาก อันนั้นคือชั้นที่แปดสิบก็เป็น ป่าเหมือนกัน ต่อไปชั้นบนสุดครับชั้นหนึ่งร้อย โอ้โห มี redstone ตึม redstone นี่ตึมเลยทีเดียว ไม่รู้นะครับเป็นเพราะอะไร หรือว่าเขาตั้งใจทำหรือเปล่า โอเค ก็ โอ้โห ตึม โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ มารีวิว mod แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวทั้งแมป เอส เอ โอ in Guard หรือว่า mod เอส เอ โอ นะครับ จะทิ้ง description ก็จะทิ้งที่อยู่เว็บโหลดให้ใต้คลิปนะครับ ก็ มีอะไรก็แสดงความคิดเห็นไว้นะครับ ฝากกดไลค์หรือ dislike ก็ได้นะครับเอาหมดครับ ก็ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามด้วยนะครับ มีรีวิว mod หรือว่าแมปทุกๆ ทุกๆวันนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็วันจันทร์ถึงศุกร์ก็น่าจะประมาณสัก ห้าโมงหกโมงครับพอเลิกเรียนพอดี แล้วก็ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็ประมาณสักสิบเอ็ดโมงแล้วกันนะครับ ก็สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย Facebook หรือแฟนเพจก็ตามลิงก์นี้ได้เลย